ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำโปรแกรมสำหรับอัดเสียงนะครับ อัดเสียงในใน วินโดว์ อันนี้ของผมไม่รู้ว่าเครื่องของทุกคนจะมีหรือเปล่าแต่ของผมมันมันมีอยู่ในเครื่องนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ดาวน์โหลดใน Microsoft Store นะครับ นี่นะครับชื่อโปรแกรม Voice Recorder นะครับ ใช้ง่ายมากครับ เราแค่กดเปิดมาแล้วก็กดบันทึกเสียงตรงนี้ก็ได้แล้วครับ อ่าสำหรับคนที่จะใช้บันทึกเสียงในคอม อ่ามันต้องตั้งค่านิดนึงนะครับทำตามผมได้เลย คลิกขวานะครับ ตรงรูปลำโพงแล้วก็เปิดการตั้งค่าขึ้นมา เลือกลงมาล่างสุดนะครับ ตรงตัวเลือกขั้นสูง แล้วก็เลือกลงมาหาโปรแกรม Voice Recorder นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ เป็นเสียงตามผมเลยนะครับ ไม่ใช่มาจากไมโครโฟนนะครับ เป็นเป็นเสียงจากจากในเครื่อง แค่นี้เราก็เอาไว้ใช้บันทึกเสียง ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราดูคลิปนักคอมอยู่แล้วเราเออชอบเสียงตรงนี้เสียงได้ตรงนี้เราก็
ใสไปโดนก้าน
โดนก้านจะไอเหรอครับ
อ้าว ก็ก้านนะมันไอ ใบ
ก็จะได้มาประมาณนี้สามารถกด
ก้าน
โดนก้านจะไอเหรอครับ
อ้าว ก็ก้านนะมันไอ
สำหรับ สมมติถ้าเราอัดเสียงเสร็จแล้วเราสามารถไปดูไฟล์ไฟล์จะจัดเก็บไว้ตรงนี้นะครับ สามารถคลิกขวาแล้วก็ Open Open File Location ได้เลยนะครับ คุณสามารถเอาเสียงตรงนี้ส่งมาให้ผมในในเพจใน Inbox ผมผมก็จะทำให้สมมุติคุณอยากได้เสียงนี้เอาไปทำเป็นมอดเสียงตัวนี้ตัวนี้ให้หน่อย ก็สามารถแจ้งผมได้นะครับ โดยใช้โปรแกรมตัวนี้ก็ได้ หรือโปรแกรมตัวไหนก็ได้ที่ท่านสะดวก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ